Scene 1 cut 1 take 1สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวครับเรียนอยู่คณะดิจิตอลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ครับ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ เริ่มทำช่อง YouTube ตั้งแต่ปี 2012 ครับ จนถึงตอนนี้ครับ ผลงานในช่องมีทั้งในช่องแล้วก็โอ้ยช่วยผลงานในช่องก็มีในช่องแล้วก็มีนอกช่องครับ ซึ่งรับถ่ายวิดีโอแล้วก็ตัดต่อวิดีโอครับ จะแบ่งเป็นผลงานหลักได้อย่างนี้ครับ ที่เคยทำตัดต่อก็มี MV ของ youngohm ครับ ชื่อเพลงเฉยเมยครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าก็พี่ไม่เคยที่จะปล่อยโอมดาว
ตัดต่อ MV ให้pee clock ร่วมกับ l a b i s Now ครับ ชื่อเพลง Molly Girl ครับ
I'm so fucking lonely Seven with my
ตัดต่อ MV ให้ wonderframe ร่วมกับ Wafer Record ชื่อเพลงอยู่ดีๆก็
อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
ล่าสุดครับผมตัดต่อให้ doper ครับ ชื่อเพลงวันเมื่อวาน
เพราะเธอคือความหมายในฝัน ที่กี่ทีก็ยังฝัน
และอื่นอีกมากมายที่ผ่านการตัดต่อจากโชกโชน ในที่สุดก็กลับมาในช่องตัวเองได้สักที และสิ่งที่ผมรักมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ BNK48 และผมจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ติดตามชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ